วิธีแยกเพชรแท้ด้วยตาเปล่า ไปดูกันครับ สวัสดีครับ อี คิว พ่อค้าเพชรร้านจิวเวลรี่เพชรสวยไฟดีมีได้ที่นี่ที่ ilovegems นะครับ ต้องบอกนะครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีจิวเวลรี่เพชรเยอะแยะมากมายในตลาดเลย แล้วอันไหนจริง อันไหนปลอม อันไหนเพชรแท้ อันไหนเพชรอย่างไร ในวันนี้นะครับอีกมีวิธีการดูเพชรว่าอันไหนเพชรแท้เพชรเทียมมาให้ชมกันนะครับ ไปชมกันเลย อันดับหนึ่งนะครับเขาเรียกกันว่าการอ่านตัวหนังสือใต้เพชรนะครับ เพชรแท้เนี่ยจะมีดัชนีหักเหของแสงเนี่ยสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นการอ่านตัวหนังสือที่เราเพชรทับลงไปเนี่ยจะมองไม่เห็นเลยนะครับ ในขณะที่เพชรเทียมหรือพลอยอื่นๆนะครับจะมีค่าดัชนีหักเหที่ต่ำกว่า ถ้าเราเอาเพชรเทียมไปวางลงบนกระดาษที่มีเขียนตัวหนังสือเนี่ยจะสามารถอ่านตัวหนังสือออกนะครับ อันดับที่สองต่อมาเลยนะครับก็คือเรื่องของน้ำหนักนะครับ เพชรแท้นะครับก็จะมีน้ำหนักอยู่ประมาณนึง แต่ว่าเพชร ซี แซด หรือเพชรสังเคราะห์นะครับจะมีน้ำหนักที่มากกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับและอันนี้เนี่ยง่ายๆก็คือว่าเอาไปใส่ในตาชั่งเราก็จะเห็นน้ำหนักที่แตกต่างกันชัดเจนแล้วนะครับ อันดับสามนะครับเราพูดกันถึงเรื่องของการสะท้อนแสงนะครับ เพชรแท้เนี่ยจะมีการสะท้อนแสงเป็นสีเทาเหลือบรุ้งนะครับ เพชรเทียมเนี่ยจะมีการสะท้อนแสงเป็นสีรุ้งมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่ดูแปลกๆนะครับ แปลกในความหมายนี้ก็คือว่าแปลกที่สวยมากเกินไป หรือแปลกที่แย่มากเกินไป เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็ต้องคาดการณ์ไว้ก่อนว่ามันอาจจะไม่ใช่ของแท้ก็ได้นะครับ อันดับสี่นะครับเราพูดกันถึงเรื่องของรอยสึกนะครับ เพชรเนี่ยจัดว่าเป็นสสารที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับ ดังนั้นนะครับเราจะเจอเพชรได้น้อยมากนะครับที่มีรอยสึกที่เกิดจากการใช้งานนะครับ เราสามารถทดสอบได้ด้วยการเอาลูปนะครับไปส่องลงบนแหวนนะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นรอยสึกในการเจียระไนนะครับ ให้ประเมินไว้ก่อนนะครับว่าอาจจะเป็นเพชรปลอมก็ได้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพชรเม็ดไหนที่ไม่มั่นใจนะครับ สามารถนำมาตรวจกับเครื่องตรวจสอบเพชรนะครับ จะได้ผลตรวจสอบที่ชัดเจนที่สุดนะครับ โอเคครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการตรวจสอบเพชรแท้หรือเพชรเทียมนะครับ แต่ถ้าอยากจะซื้อเพชรแท้ๆสวยๆประกายงามๆนะครับ ราคาดีๆด้วย อย่าลืมที่ ilovegems เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับอีกทั้งใน YouTube Channel แล้วก็ทาง Facebook นะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ กับ อี คิว พ่อค้าเพชรนะครับ สวัสดีครับ